ครับ
จนเราเป็นวุ้นมะพร้าวเนี่ย
มาเดินส่งแผ่นเองอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคครับ
ก็ถึงขนาดว่า
ครับ
ป๊อปเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองนะฮะเพราะว่าบ้านใกล้บ้านเอกมาก
ก็มา ใช่
โอ้
อ๋อไม่ใช่
คอนโดผมอยู่ติดข้างหลังกัน
ใกล้มาก
ใกล้ๆกันใช่ไหมฮะ
คือสัมภาษณ์นี่เดินจากบ้านมาได้เลย
ครับ
ได้ครับได้ครับนะฮะนัดบ่าย
ใช่ครับ
3ถึงเที่ยงนะครับผมปกติมานั่งแต่งหน้ารอ3
ครับ
ชั่วโมงนะฮะใกล้มาก
ครับ
เออ อ่ะเดี๋ยวให้พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมในงานวันนี้กันก่อนซะหน่อย
ครับ ครับผม
ครับก็อย่างที่บอกไปครับรู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มานะเวลาที่เราได้มีโอกาสมาร่วมงานกับป๊อปทุกครั้งมันจะรู้สึกว่า เอาจริงๆก็รู้สึกเหมือนเป็นบ้านทุกครั้งสังเกตว่าถ้าเราได้ไปในรายการป๊อปหรืออะไรเราจะมีความเป็นตัวของตัวเองมาก
ครับ ฮะ ครับ คือแบบว่าไม่เกรงเพราะว่าทุกคนแบบอยู่กันแบบว่าง่ายๆนะฮะที่นี่โอเค
ไม่เกรงไม่เกรง ครับ ใช่แต่ถ้าเกิดพูดถึงความรู้สึกวันนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้เกรงมาก
ครับ
นะครับผมว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่า
ครับ
เพื่อนๆศิลปิน
ฮะ
ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแล้วเราก็ค่อนข้างเกรงเพราะต้องบอกว่าเราเป็นศิลปินหน้าใหม่นะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
มาฮะไม่ใหม่แล้วนะฮะ
ใหม่เดี๋ยวนะใหม่ตั้งแต่โตแล้วนะ
ไม่ใหม่แล้วนะ พี่โตก็บอกฝากศิลปินหน้าใหม่คนนี้ด้วยนะครับผมนี่ก็ศิลปินหน้าใหม่นะ
นะครับผม
เอาใหม่
ครับผม
ครับโอ้โหนะฮะ
กันหมดเลยเนาะ
หน้าใหม่กับหน้าแก่นี่คนละความหมาย
ไม่ใหม่แล้ว คนละต้องแยกกันนะฮะเส้นบางๆมากเลยนะครับผมเมื่อกี้เห็นเกรงผมคิดว่าไมค์ดูดปากนะครับตอนแรกคิดว่าปล่อยไมค์ดูดปากพี่เกียรติอ๋อเปล่าคนเยอะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ ครับ ครับผมเก่งครับ
ใช่ใช่ครับตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้นนะครับ
ครับผม ตื่นเต้น นะฮะอ่ะมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆที่โหวตเพลงของเราจนขึ้นอันดับหนึ่งครับ
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทุกทุกทุกซิงเกิลที่โหวตให้เรานะครับ ทุกเพลงเราตั้งใจทำแต่เรา ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมาไกลขนาดนี้นะครับ ทุกเพลงที่ขึ้นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ยังไงก็ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ช่วยกันโหวตนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณ วีเจทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันเปิดเพลงของเรานะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากจริง
ยินดีครับผม
ๆนะครับ
ขอบคุณมากนะฮะสำหรับ Season 5ขอเสียงตบมือให้กับซีหนุ่ม Season 5หน่อยอะไรนะครับพี่ฮะ
ลืมพี่เอก
ฮะ
ยัง
ลืมฝากอะไรหรือเปล่าครับ
ฝากอะไรครับ อ๋อ
คือจะบอกว่าภายในอีกประมาณ10-20
ครับ
วันไม่เกินนะครับก็คือกลางเดือนหน้าเดี๋ยวซิงเกิลใหม่เราจะออกมาแล้วนะครับผม
20 วันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ป๊อปทีวีครับ
ครับผม ยังไงช่วยจองตรงที่หนึ่ง
โอ้
เอาเดี๋ยวเดินมาก็ได้นะครับเดินมาก็ได้ครับบ้านอยู่ใกล้กัน
ซิงเกิลใหม่นี้
ก็ยังไงฝาก
เดี๋ยวผมอาสาเดินออกมาส่ง
โอเค
ก็
ซิงเกิลตัวเอง
ได้ครับผม
ตอนนี้ไปฟังได้แล้วนะครับใน
นะครับ
YouTube นะครับ
ใน YouTube มันจะ
ฮะ
ใช่ใช่มี
มีเป็นแบบ
ใช่ครับ
teaser แล้ว
teaser
ครับผมสื่อจดเลยนะฮะสื่อจดเลยนะครับตอนนี้สื่อจดเลยนะฮะ
teaser แล้ว
ใน YouTube มีเป็น
ครับ
teaser นิดนึงแล้วก็จะแง้มๆมาว่าเพลงใหม่เราจะเป็นยังไงนะฮะก็อยากให้ลองไปฟังดูครับผม
ครับ ครับผม โอเคได้นะครับผมขอเสียงตบมือให้กับซีหนุ่ม Season 5หน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอขอบคุณจากค่ายสนามหลวงด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
เอ